รับประทานไข่ต้มเป็นประจำก่อนนอนทุกวันได้ประโยชน์อะไร วันนี้เราไปรู้จักกันครับ สวัสดีครับ ไข่ต้มหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ว่าไข่ต้มนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่คุณอาจจะไม่ทราบว่าการรับประทานไข่ต้มเป็นประจำตอนช่วงยามเย็น หมายถึงงดอาหารเย็นไปเลย มันจะมีประโยชน์อะไร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับประโยชน์ของการงดอาหารเย็นแล้วรับประทานไข่ต้มอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ฟองกันครับ หนึ่งครับ สามารถช่วยลดความอ้วนได้ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางด้านน้ำหนักตัวและปัญหาทางด้านสุขภาพ ขอแนะนำวิธีการลดน้ำหนักที่ได้ผลดีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการรับประทานไข่ต้มก่อนนอนครับ วิธีนี้จะทำให้คุณลดน้ำหนักลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ และทำให้คุณอิ่มได้นานมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แต่ช่วงแรกๆเราขอแนะนำนะครับ ให้คุณรับประทานไข่ต้มกับผักสลัด หรือว่าพวกอาหารที่เบาๆท้องสักหน่อย มันจะทำให้คุณนั้นสบายตัวมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว คุณก็ค่อยรับประทานแต่ไข่ต้มเพียงอย่างเดียว มันจะช่วยลดน้ำหนักของคุณได้เป็นอย่างดีครับ สองครับ ช่วยกำจัดอุจจาระตกค้างในลำไส้ หลายๆคนนะครับมีปัญหาหน้าท้องป่อง ทั้งๆที่เป็นคนผอม ไข่ต้มนั้นสามารถช่วยจัดการปัญหาเรื่องนี้ได้ และสามารถช่วยแก้ปัญหากลิ่นตัวได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณมีปัญหาสองอย่างนี้ควบคู่กัน ขอแนะนำให้คุณรับประทานไข่ต้มอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ครับ เป็นประจำทุกวันมื้อเย็นนะครับ มันจะทำให้คุณนั้นกลิ่นตัวจางหายไป และก็ทำให้หน้าท้องคุณยุบลงได้อย่างแน่นอนครับ สามครับ มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาท สมอง และดวงตาครับ การรับประทานไข่ต้มเป็นประจำจะมีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและดูแลสุขภาพโดยรวม และถ้าหากคุณรับประทานไข่ต้มอย่างต่อเนื่องกัน มันจะช่วยปรับสมดุลและลดระดับไขมันภายในเลือดได้อีกด้วย เพราะว่าในเลือดของคุณนั้นจะมีไขมันน้อยลงจากอาหารเย็นครับ ร่างกายจะดึงไขมันในส่วนต่างๆของร่างกายนำไปใช้งานแทน จึงทำให้ไขมันในเลือดของคุณลดลงกว่ามากกว่าเดิมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้กับการรับประทานไข่ต้มตอนเย็น ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ